สวัสดีครับ ผมชื่อแท็คชื่อจริงชื่อนายเศรษฐโชค แสงทองสุข อายุ 20 ปี สูง 181 น้ำหนัก 70 ครับผม ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีที่ 2 คณะรัฐศาสตร์ครับผม ผลงานที่ผ่านมาหรือประสบการณ์ครับผมก็จะมีประกวดตามเวทีต่างๆ ก็จะมี Fresh Model โดมแมนที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็ดาวเดือนของมหาวิทยาลัยด้วยครับ แล้วก็จะมีถ่ายรายการด้วยครับผม เป็นรายการของช่องนิพนธ์ Channel จะมีสองรายการครับผม รายการแรกจะเป็นรายการคิ้วขับ 2 เทป แล้วก็รายการทุกทางออก 2 เทปครับผม ก่อนไปผมขอร้องเพลงนิดนึงนะครับแล้วกันนะครับ เป็นความสามารถพิเศษแล้วก็เป็นความชอบโดยส่วนตัวผม ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ขอบคุณครับ